ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่อง PSR Tractor นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนไฟท้ายครับ ไฟท้ายแตกซะแล้วครับ ไฟท้ายสปอตไลท์ อันนี้เป็นหลอดไส้ H1 ครับเนี่ย ไส้ H1 ก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ LED LED น่าจะแจ่มอยู่นะครับ ราคาก็ 60 กว่าบาท ช้อปปิ้งออนไลน์มาครับ อันนี้ไฟส่องท้ายเดิมของเขานะครับเนี่ย ไฟส่องท้ายเดิมของเขาติดรถ 185 มาครับ 185 ของผมเนี่ย ติด 185 มา อันนี้คันนี้ติดหนึ่ง อันนี้ของ 165 ครับ รูปร่างไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ของนี่ 165 165 ก็ไม่ได้มีไฟท้ายอะไรมากมาย อันนี้ก็เป็นไฟท้ายเดิม ทับทิม ทับทิมครับ ทับทิม อันนี้ไฟท้ายเดิม อันนี้ก็เป็นไฟของฟอร์ด รถไถฟอร์ดเนี่ย สั่งรถไถฟอร์ดไฟเลยครับ ติดได้ มุมได้หมด อันนี้เราก็ติดเพิ่มเอง ตามยุคตามสมัยครับ อันนี้ของเดิมมันครับเนี่ย ของเดิมของเขาเลย จะติดมาข้างเดียวครับ จะติดมาข้างขวา ติดมาฝั่งขวาครับ ข้างในจะเป็นหลอดไส้ครับ หลอดไส้เดิมๆเนี่ย Made in England นะครับเนี่ย นี่ครับ ยี่ห้อ ก็เดี๋ยวว่างๆผมว่าจะหาทำ เอาหลอดไฟยุคใหม่ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เอามาใส่ให้ดูสวยงามดีครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ Made in England เหมือนกัน แต่รูปร่างไม่เหมือนกัน <laughs> หน้าแก้วไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวรอติดตั้งก่อนครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว อันนี้เป็นแสงไฟจากกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็มืดๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ นี่เราเอามาที่รถเรา นี่ก็สว่างมาก สว่างโล่งเลย เห็นหมดเลย <laughs> รกๆหน่อยครับ นี่ก็ติดตั้งแล้ว น่าจะจ้ามากแสง นี่ไฟท้ายก็ยังใช้งานได้ อันนี้ผมพ่วงกับไฟหน้าไว้ ไฟหน้าอันนี้ก็เป็น LED ครับ จากคลิปก่อน ไฟเป็น LED หมด สว่างสว่าง ก็นี่ครับ อ้าว ครั้งนี้ไม่ติด <laughs> ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมด้วยทุกท่านด้วยครับ ก็ขอขอบคุณครับ